อ้าว อันนี้ไลฟ์สดอยู่เหรอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Bonjour
โอ้
<laughs> เสร็จได้แล้วมั้ง กลับมาแล้ว เมื่อกี้สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ เรามาลงที่
น้ำมันสนามบอล
ชงโก
สนามชองอะไรวะทับทิม
ชงอัน
ชองเดอโก What's the airport name? ชองเดอโก Sir เขาไม่เข้าใจ <laughs> ชองเดอโกมั้งนั่นแหละ อยู่ปารีสแล้วกัน เอาอย่างนี้นะคะ นี่ก็สนามบิน บรรยากาศนะคะ รู้ไหมว่าเรากำลังนั่งอยู่ใน
รถ
Lexus เลยนะ เขาเอา Lexus มาทำเป็นแท็กซี่นะเนี่ย สุดยอดไว้ความประทับใจก็คือว่าตอนลงมารู้สึกฉลาดมากเลยอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนลงมาก็มีแท็กซี่ดักเหมือนสนามบินทั่วไปอะนะ ก็จะมีพี่ที่เขาขับแท็กซี่มาเรียกแบบ เนี่ยมาไหมมาไหมเอา100 ยูโรเนาะ100 ยูโรมันก็เกือบ4,000เลยนะ เราก็ลองกดดูในแอปพลิเคชันก็ได้Bolt เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ68เหรียญ เออ68เหรียญมันก็ถูกกว่ากันเยอะมากเลย เราก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ ใช้บริการของ Bolt นะคะ ก็รู้สึกชนะอะรู้สึกว่าอุ๊ยฉันได้ราคาถูกชนะ <chuckles> ตอนนี้เรากำลังที่จะไปดิสนีย์แลนด์นะคะ พร้อมไหมเด็กๆ
ไปโรงแรมก่อนดิสนีย์แลนด์ไปโรงแรมไป
แรมซึ่งโรงแรมเราอยู่แถวๆดิสนีย์
ใส่ชุดใส่นู่นใส่นี่ก่อน